อ้าวเสียงเงี้ยมือปีใหม่มือธบิทวะนี่านี่อโอ้ยแล้วกันสิบปีหน้ามจังได้นี่นะมือเศร้ายังแดดอยูย่มากหรอฝนตกละ่ะเออตอนสวยมันเคยมันเศร้าตกก่อตกเลยได้นี่นะใหไ้ได้สิปลินปีใหม่แล้ว เราจะไปรองเรียงรังเรียงกัส้กยนปิหนิเก็น,นข้าวอยู่ลางเบางกับได้ห่เม็ดฝนลงมา,านงนหน่อยีไยได้นขับมตอนตวยเนเป็นยไงน้อง่า่กับนายกับสมันอยู่ใกลกับเยียงจันทซุมเย็นซุมเย็นเนอะเยียงจันทร์เอ พันวิทย์เวียงจันทร์สัมฝนตกลงมาแห้งเต๋อไปอรถจ้าก,กันไปบ่อแหลวแลวไปต่อกับเปียกมาแวร์เซเว่นอีเลเว่นนะอยู่แถวหอยหงมาซื้อสํมถึงยังกินกันเซเว่นอีเลเว่นเปิดไลฟ์สค้าอนะไรอยู่เวียงจันทร์ตอนนี้ สื่อขนมสื่อน้ำเห็นลาบโยเกิร์ตมีเซเว่นบวกมีโยเกิร์ตจัได้เลือกเอาเลยไปเที่ยวนะม,มาเนี่ยเป็นมือปีใหม่มือพักไปเที่ยวบางเรียกมือหนึ่งมือหนากระสิบมาหลินอยู่แถวแคมคลองจังจันทร์นั่นแหละนะ bằng này cứ sĩ bổ sung tóc ngài lên phố này nha mày biết nha duyên mọi người mọi người mày dạy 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 เอาไซตปืนสิน้ำเข้าซื่อนะน้ำมันก่อนเดินทางาราคาน้ำมันตอนนี้เนาะสองพันหาร้อยสี่สิบกระสวนนี่ถือเลย 18, hot. สิบแปดพันสองร้อยหกสิบได้หอดซีเกิดเลยเนาะแต่ว่าเ้าว่าจะไปตามถนนเหล็กที่13ก่อนเนาะและจังเวเขาทั้งดวนบนได้บนหนึ่ง แตว่าขึ้นทังด่วนเลยมันเห็นแต่คน,นทางเนาะมันบเห็นบ่ายเ็นเมืองเท่าไรก็แซนปลายบา่แซนนหกป่ะอำไปนะเซนหกเซนเจ็ดน,นี่บ่โยนกำล,ลังไปตามถนนเหล็กที่สิบสามก่อนนะอันน,น,นี้หนยอยากไปซื้ออาหารการกินอยู่ยตลาดยัไไงไง ไปซื้อนี่ไปบังเวียงไปทางด่วนเด้ไปไปๆอ่ะอืมไปเลยใส่ตรงเลยหนูรถบังเวียงเลยตลาดหน้าทรายเนาะสุดไปแว่ตลาดหน้าทรายก่อนไปเจ้าขายอาหารกันกินไรกันรถตู้ไปบังเวียงได้ไหม ใายบางที่ตกเนาะหอมากการนะ่าทายมากกับบริโตกนอ,อันนี้คือถนน13เหนือในปัจจุบันเนาะนับตั้งแต่นคะรหลวงไปจนหอดพ้นห้องหนแหละแบบนี้เลยทางดีทางปูซิมังยังดีเลยเนะแต่ว่าแรนไม่บรไดอ่าเพราะว่าทางมันบเรียบคือทางด่วนะมันจะเป็นคื่นนะ แต่ว่าแรนไหวไ้หล40 50นี่โอเคเนาะระดับนี้โอเคบางเทือกขากกับไปหอดพ่นห,น,บบนหอกเนาะบางเทือกกับไปหอดมันมีลายบอลแว์เข้าไปไหยแวะเข้าไปตั้งด้วยมีลายบอลส่วนปรึกษาอยู่นี่เพื่อจัดสั้นตินี่ ส่วนปรึกษาไม่ค่อยขาไปหเหรียจ้าเถอลาดลกัวนี่นะบงนาสายทองแหวืไม่ไปต่อ,อคนทอง46อไปเติม ไฟได้เ่ยเนาะบ้านนนไฮโอ้ยแซงไปแล้วบ้านนนไฮเ่ยเขตบ้านทรงเปื่อยบ่ก้วยเขาเจอตลาดใหญ่ จอดแวะตลาดผูว้ว่าตลาดยังไงแยวเทียนซื้อตลาดไว้อยอะปะตลาดแคมทางไก่ชิ้นหอดลักหนึ่สิบสองลดวางแล้วมากไโอ้ยพวเไปตะตกใจน้ำอ้อยหวงวงประกาศลูกผึ่ง มี่จะลูกเผิองได้ยังลูกเผิองนำเผิองได้หันกระเปียกแม่นอกระอหน่วยใหญ่แท้ไมซ้อมันนะเลยได้กเยัอยู่ว่าซ้ำเหือนกังเจ้าเลแข็งมัย น,นี้ขับไฟเท่าน,น,น,นี่อาหารสุกเอาเลยโอ,โอ้จานเท่าไรเนี่ยอันนี้เดยวคือกันหรอกัน,อนนักดนิลูกก็ต้องดูสดดีนะก็เดอยกินน ทอดใหไม้บ่ฮะเออหักเนี่ยเอาตัวทอดใหมไม้ให้ดูจกักท 30, ุึงส <c oughs> ามสิพันเห็นเราเห็นใหไม้เลยขอเนี้ย <c oughs> มีป่ ปูในตรงหน้าห้าเนี่ยว่าดิแม่ตรงโลแม่โลเซนเออดมกงีโนนอะิโลจักรจันอันนี้ตัวดวงนี่แหละแสบนี่ไปปีกเนาะอันนี้ระทอดคือการทำรทานทอดว เราสาั่งหัวใจคลองแสบเนาะโลดเท่าไรนี่แสบห้าเอออ่ะพามาเบิ่งดีดีชีวิตแบบสนบับบดถอดใบใหม่ส่ผักได้ไหมปิ่งเต้าหู้หมูปิงป่งไข่ไข่ปิ่งเอาบ่เอาไปเอาไข่จังใหม่ไข่ปิง่ง ที่คนจีนคนต่างประเทศมาหลอ,อกลกันเลยนี่ตลาดเนี่ยหลอกเบื้องทีสิเศษเหล่าก็แก้วกินเนาะ้าเจออ้าอยากเนี่ยก็จะไปซื้อกินเพื่อเ่าี่แหล่ะโซนแม่งอันนะดวงอ่ะโลแสนหาลักหาสิบสองบันพะโมงในตลาดลักหาสิบสองวันเราเคยมา สิบพันยู่นี่ก็มีเนาะอ่าก็จอเดยเยี่บร้อนเ่ย ดีใหม่ในค่ายไร้ขนาดเป็นบาทใหญ่เนาะบริเเมืองนี่เนี่ยเป็นบาทเมืองแถบแมนตูโคนรโคตขึ้นกับคนฮวงที่นี่ 何 งเขาสิมินมั้งเพราะมึงคุมกัดไปจะไนโอ้ดดนเน่ บุมี้นะเนาะมอว์กดเอาพัดเนาะเออเหมือนมากขนมอลูกโอเคไปเดี๋ยวนี่บอกทางลูกบอกทางลูกเป็นไรนี่ไปซื้อจะซื้อเนาะโอเคไม่เราลงมุมมาติดเด่ะกายเรายังไงขันออดบัวควมาเขาอยู่นี่นี่อะบอกแม่บอกแม่ไปทางได้นี่ซื้อปะ อ้าวดิ๊ดดิ๊ดดิ๊ไปทางฟุ่นอันนี้พี่ไหอไปทางกินไปซื้ออะไรบ่ไกับกับยิงจังกับเขาอวางเวียงเมื่อยเอาไข่ตะวันอ่าใต้โรเตนเนาะอ่างขากแท้เนี่ยไข่ตะเดบีมาน้ำเนาะบอกทางขันสัตว์เหนือแลวกันไปยิงมพ์กัไปพิมพ์กัน ่นยิงจะรู่เลยยัไม่ได้เป็นนกไหจจวดเลยจวดเลยจวดเลยบบบนี้เขาส้างหลังแห้งไว้เพา่นะเปนจรวนี่หลแรงเลยจันแรงจริงๆแรงจริงๆะแจคว้ตารถเดียโอ้เห็นบอกดับบี้มานั่งบบี้กูแจ i หมดแล้วนี่นี่นี่มึงเลี่ยงอะนี่กลับเลยบ่อะ <c oughs> ไกสาสัน <c oughs> โอ้รถลหลายนยมันต่างกันอยู่ดิเขาสองได้ห้าสองลังทีบ่